สวัสดีครับ ผมเดียวจาก Film Camera Addict นะครับ วันนี้นะฮะก็จะมา รีวิวกล้องอีกเจ้าตัวหนึ่งก็คือเจ้า Minolta Hi-matic F นะครับ จริงๆเป็นกล้องตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่า วัยรุ่นชอบกันเยอะมาก ซึ่งมันมาดังเนี่ยจาก หนังของตระกูล ฮอร์โมนนะครับ ก็คือในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นหมอกนะฮะ ไม่ใช่หมอกหงอยนะฮะ <laughs> คือหมอกในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยเขาใช้รุ่นนี้กันนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่มันตัวเล็กมากๆ เป็นกล้อง rangefinder นะครับผม Hi-matic F นะครับนะมาด้วยเลนส์ระยะ 38 มิลนะครับ f 2.7 นะครับผม local นะครับโอเค แล้วก็วิธีการตั้ง ISO นะครับเขาจะตั้งอย่างนี้ก็คือเราเปิดฝาเลนส์ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เปิดฝาเลนส์ตัวนี้เขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับ อันนี้เรียกว่าฝาเลนส์ตัวทีนี่คือฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์คือเอาไว้ป้องกันหน้าเลนส์นะครับ แล้วก็ วิธีการปรับเนี่ยเราจะหมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ ตรงนี้จะมีตัวหมุนตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเหมือนร่องให้เราหมุนได้เนี่ยเราจะปรับ ISO ตามฟิล์มเรานะครับผมสมมติเราใช้ฟิล์ม 200 ก็ปรับไปที่ 200 นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ปิดฝาเลนส์เข้าไปนะครับ ทุกครั้งที่เราจะใช้ใส่ฟิล์มใหม่เนี่ยให้เราดูด้วยนะว่าฟิล์มเรากับ ISO ของฟิล์มเนี่ยตรงกันไหมแค่นั้นเองนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับผมนี่ก็หน้าเลนส์ใส่กิฟนะครับข้างบนตัววัดแสงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว rangefinder นะครับนะฮะก็ Minolta Hi-matic F เนี่ยจะเป็น f 2.7 นะครับซึ่งข้อดีคือแนะนำเป็น เน้นเป็นตัวเล็กนะครับพกพาง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปุ่มเช็คแบตนะครับผมเนี่ยแบตเตอรี่กดไว้นะครับไฟติดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวนับฟิล์มนะครับผม แล้วก็ฐานนะครับฐานเนี่ยจะเป็น PX 640 แต่ปัจจุบันมันหายากแล้ว เราให้เราไปซื้ออะแดปเตอร์นะครับ พิมพ์ใน Shopee ได้เลยนะครับว่าเป็นอะแดปเตอร์ PX 640 to LRCC นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะเป็นฐาน LRCC นะครับ แล้วก็ใส่ด้วยอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งก็เนี่ยหาได้ง่ายๆเลยแล้วก็ใส่ตรงไว้ข้างนี้นะครับโทษที นะครับผมจะเอานี่เงี้ยขึ้นมาก่อนมันจะมีตัวพลาสติกตรงนี้นะครับผม ให้เราเอาพลาสติกนี้รองนะครับ เวลาเราดึงออกได้ดึงออกง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับผม ใส่คืนไปนะครับ พอใส่คืนเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราลองเช็คแบตดู ปุ่มเช็คแบตอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ลองเช็คดู โอเคแฟลชติดคือโอเคนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานคือขึ้นฟิล์มนะครับผม แล้วก็โฟกัส rangefinder ตรงนี้นะครับ โฟกัสเลนมันจะมีที่จับตรงนี้ให้เราเนี่ยซึ่งแบบไฮโซมากๆเลยจับเนี่ยเป็นระยะตั้งแต่ Infinity นะครับเนี่ยจนถึงประมาณ 0.8 เมตร ก็โฟกัสได้ใกล้สุดประมาณ 0.8 เมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็พอถ้าเกิดเราแตะปุ๊บนะครับ แล้วมันขึ้นไฟส้มๆด้านในนะครับ จะมีไฟส้มอยู่ ถ้าเกิดเราแตะปุ๊บเนี่ย แล้วแสงมันน้อยเนี่ย มันขึ้นไฟส้มนะครับ แสดงว่า เหมือนกับว่าแสงมันน้อยนะครับผมเนี่ยผมปิดหน้าเลนส์ไว้ เห็นไหมแฟลชมันเนี่ยมันจะขึ้นส้มๆตรงนี้แล้วในช่องมองจะขึ้นไฟส้มๆแสดงว่าแสงน้อยพอแสงน้อยแสดงว่าไม่เหมาะกับการถ่ายนะครับให้เราเปิดแฟลชนะครับหรือว่าเราต้องมือนิ่งๆมากๆจริงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยกล้องพวกนี้ส่วนใหญ่กล้องฟิล์มส่วนใหญ่มันเหมาะกับถ่ายกลางแจ้งอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้มีฝาแท้ด้วยซึ่งเก๋มากฝา Minolta แท้เลยนะครับผมโอเค ตัวนี้ก็ใส่ถ่านเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เนาะก็คือใช้ถ่าน LR44 เนี่ยแปลงเป็น PX 640 แล้วก็ใส่แค่นั้นเองนะครับใส่ง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีตามบอกแล้วว่าบวกลบสลับกันยังไงนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวจะลองมาดูวิธีการใส่ฟิล์มวิธีการใส่ฟิล์มของตัวนี้นะครับก็คือให้เราดึงตรงนี้ขึ้นมานะเปิดนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วดึงขึ้นมาปุ๊บมันจะเด้งมาอย่างนี้นะครับผมเป็นกล้อง rangefinder ตัวหนึ่งนะของ Minolta ที่ทำออกมาได้ดังมากๆแล้วก็ผมว่าดีมากๆเลยนะครับตัวมันเล็กมากนะครับให้เราดึงหางฟิล์มอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ใส่เข้าแกนฟิล์มอย่างนี้นะครับเข้าแกนฟิล์มไป เหน็บเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเหน็บเข้าไปนะครับจับตรงนี้ไว้ก่อนเหน็บเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะครับโอเคแล้วเราขึ้นฟิล์ม แต่ลองดูนะครับว่ามันลงล็อกนี้ไหมนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วนี่ก็ใส่เข้ามาปิดเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บนะครับดึง นะครับ เนี่ยปุ๊บแล้วก็ปิดฝานะครับให้มันลงล็อกหนามเตยอย่างนี้ไหมหนามเตยก็ปิดฝานะครับผม นะครับแล้วก็ขึ้นฟิล์มนะครับแล้วก็กดถ่ายทิ้งทั้งสองรูป จนกว่าจะขึ้นเลขหนึ่งนะ เห็นไหมถ้าเราใส่ฟิล์มถูกต้องตรงนี้จะวิ่งตามเห็นไหมครับ เห็นไหมแสดงว่าผมใส่ฟิล์มถูกต้องนะอย่างนี้นะโอเคไหมเนี่ยแล้วก็เนี่ยพอขึ้นเลขหนึ่งปุ๊บเนี่ยรูปต่อไปเริ่มถ่ายได้เลยก็ขึ้นฟิล์มปุ๊บนะครับโฟกัส rangefinder ตรงกลางมันจะมีช่องเห็นไหมจะมีจุดเข้มๆตรงกลางนะครับมันจะเป็นจุดที่เหลื่อมกันอยู่ให้เราหมุนให้มันซ้อนกันพอมันซ้อนกันปุ๊บนะครับแสดงว่าเราโฟกัสเข้าแล้วเราก็จัดองค์ประกอบ นึกออกไหมสมมติเราต้องการถ่ายเพื่อนเพื่อนเราอยู่ด้านขวาเราเอาตรงจุดตรงกลางเนี่ยนะครับไปทับบนหน้าเพื่อนแล้วหมุนให้ภาพซ้อนมันทับกันพอมันทับกันเสร็จปุ๊บเนี่ย เราค่อยจัดองค์ประกอบ ให้เพื่อนอยู่ทางขวาแล้วกดถ่าย จบแค่นี้เองนะครับแล้วถ้าเกิดแตะไปปุ๊บเนี่ยแล้วไฟมันขึ้นสีส้ม นะครับแสดงว่าแสงน้อยพอแสงน้อยเนี่ย เราก็ไม่ควรถ่ายหรือเราอาจจะต้องใช้แฟลชแต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่า กล้องพวก rangefinder เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้แฟลชกันก็ประมาณนี้ก็เก๋มากๆแล้วนะครับด้วย f ของมันเนี่ย 2.7 ก็สามารถถ่ายละลายหลังได้นะครับอาจจะไม่ได้ละลายหลังแบบเวอร์วังอลังการแต่ละลายหลังได้สวยเลยแล้วก็เป็นกล้องตัวนึงที่เลนส์คมมากๆแล้วก็เป็นกล้องตัวนึงที่ฮิตมากๆตอนนี้นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็พอเราถ่ายหมดม้วนใช่ไหมสมมติเราถ่ายหมดม้วนนั้นเนี่ยผมนับฟิล์มนับไปเรื่อยใช่ไหม นับไปเรื่อยๆสมมติผมใส่ฟิล์ม26ลูกเข้าไปเอ้ย16เอ้ย36ลูกเข้าไปพอมันหมดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นฟิล์มไม่ได้พอมันขึ้นฟิล์มไม่ได้พอมันขึ้นฟิล์มไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันฟิล์มหมดแล้วนะครับเราอย่าไปฝืนนะเดี๋ยวมันจะขาดนะครับให้เรากดปลดหนามเติมนี้ กดค้างไว้อย่างนี้ครับค้างไว้อย่างนี้ปุ๊บนะแล้ว เอานี้ขึ้นมานะครับแล้วสังเกตไหมตรงนี้จะมีลูกศร อยู่นะครับให้เราหมุนย้อนกลับนะครับผมค่อยๆหมุนนะไม่ต้องหมุนแรงค่อยๆหมุนเวลาหมุนเนี่ยแนะนำว่าให้จับตัวนี้กับตัวนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยมันชอบหลุด นะครับหมายถึงไม่ใช่ตัวนี้ชอบหลุดนะแต่หมายถึงว่าทุกรุ่นอะเวลาตัวกอฟิล์มเป็นอย่างเงี้ยมันจะชอบหลุดเพราะงั้นในเวลาสุดเนี่ยมันอาจจะหลวม กันไว้ก่อนก็คือตัวนี้จับตัวนี้แล้วตัวนี้หมุนค่อยๆหมุนไปไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าคนถ่ายฟิล์มต้องใจเย็นนะฮะไม่ใช่เปลี่ยนฟิล์มมาหมดแล้วก็ค่อยหมุนค่อยๆหมุนนะบางคนกอปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวหลุดนะครับไม่ใช่นะครับต้องค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนนะครับค่อยหมุนไปค่อยๆหมุนไปนะครับ พอมันดังกึ๊กเนี่ยพอมันเริ่มหมุนแบบแน่นๆแล้วมันหลุดแล้วเนี่ยเขาเรียกหลุดจากแกนฟิล์มแล้วเนี่ยแล้วพอหมุนได้ฟรีเงี้ยปุ๊บเห็นไหมหมุนได้ฟรีแบบไม่ต้องออกแรงแล้วเนี่ยเราค่อยปิดออกมานะครับแล้วเราก็เปิดฝาหลังขึ้นมานะครับเปิดฝาหลังปุ๊บแล้วก็เอาฟิล์มออกไปส่งล้างได้เลยมันใช้ง่ายมากๆเลยแล้วตัวนี้ก็แบบ สภาพดีๆสวยมากๆเลยนะครับ เลนส์ไฟตรงเรนเดอร์ชัดเจนนะครับผมนะฮะฟิลเตอร์ นะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับ ฝาเลนส์เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมพาไปดูภาพตัวอย่างกล้องรุ่นนี้กันแล้วก็ไปดูสเปคของรุ่นนี้กันดีกว่านะครับขอบคุณเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้ากล้องนะฮะ Minolta Hi-matic F กันนะครับอันดับแรกนะเลนส์ล็อกข้อนะครับ38 มิลนะครับ f 2.7 นะฮะ4 element ใน 3 กลุ่มนะครับผมฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์หน้าเลนส์ใช้ขนาด 46 มิลนะครับผมเป็นแบบใช้ สกิลเข้าไปนะครับเรียกว่าแบบเป็นเกลียวเข้าไปนะครับผมแล้วก็ electronic shutter นะครับเป็น electronic program นะฮะตั้งแต่ 4 วินะครับจนถึง1ต่อ724นะครับผมนะก็คือสูงสุดของเขาคือ724วิเลยนะครับแล้วก็ต่ำสุดได้คือประมาณนะครับ1/724วินะฮะต่ำสุดก็คือ4วินะครับแล้วก็ ใช้วัดแสงนะครับตั้งแต่มีตั้งแต่ISO 25ถึง500นะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ นะครับโฟกัสเนี่ยตั้งแต่ 0.8 จนถึง Infinity นะครับก็ใกล้สุดก็คือ 0.8 เมตร เราก็สามารถเป็น rangefinder นะเป็นใช้แบบ rangefinder นะครับผม แล้วก็นะครับน้ำหนัก 350 กรัมนะฮะโอเคนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็เป็นคู่มือนะครับเราสามารถ search คู่มือการใช้งานของเจ้ากล้อง Hi-matic F นะครับได้ที่ก็คือพิมพ์ใน Google เลยนะครับว่า Minolta Hi-matic F แล้วก็เว้นวรรค Manual นะครับก็จะขึ้นมาเป็นสามารถดูได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างจากเจ้ากล้องรุ่นนี้กันดีกว่านะครับว่าเจ้ากล้องรุ่นนี้นะครับภาพตัวอย่างดีขนาดไหนนะครับผมก็เลยให้ดูนะครับจากที่ ใน Facebook ในกลุ่มคนรักกล้องฟิล์มมีคนเขาถ่ายกันมาเยอะมากนะสามารถเข้าไปขอดูได้นะครับก็ไปกดดูได้เลยก็พิมพ์เลย Minolta Hi-matic F นะครับอันนี้ใช้ C 200นะครับผมอันนี้นี่นอร์เวย์นะครับผมให้ดู นะครับต้องบอกแล้วว่าจริงๆ Minolta เนี่ย rangefinder เนี่ยเป็นกล้องที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นกล้องตัวหนึ่งเลยนะที่ ไมเคิลนะครับในหรือว่า ในหนังเรื่องฮอร์โมนนะครับ ที่เขาเอามาใช้ถ่ายกันนั่นเองนะครับผม ก็เนี่ยภาพกำลังสวยเลยนะครับ นะฮะ คือ Minolta เขาจะนุ่มอยู่แล้วนะครับ สีจะนุ่มนะครับแล้วก็เป็นเลนส์ 2.7 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่ยังไงถ่ายออกมาได้ เพลินมากๆแล้วข้อดีคือมันตัวเล็กมากๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาดู portrait จากกล้องรุ่นนี้กันบ้างนะครับ Matic F C 200เหมือนกันนะครับผม ให้ดูนะครับก็คือข้อดีของ Minolta ที่ผมรู้สึกก็คือสีผิวเนี่ยมันจะนุ่มพอๆกับ พวก Canon เลยนะครับเนี่ยดูดินุ่มมากสีนุ่มเห็นไหมครับ นะครับสีดีมากๆนะครับดูดินี่คือถ่ายย้อนแสงนะแต่ก็ยังแบบว่าวัดแสงออกมาได้โอเคเลยนะครับ นะฮะ รูปนี้ดีเลยมีทั้ง foreground background เห็นไหมด้วยความที่ f มัน 2.7 อ่ะมันสามารถถ่ายละลายหลังได้อ่อนๆเลยนะครับเห็นไหม นะครับผม นะฮะ เอ๊ะนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูรูปไปเลยนะครับ รูปไปนี่ก็ Kodak Color Plus 200นะครับผมจริงๆมันเป็นกล้องที่เลนส์คมมากๆเลยนะให้ดูนี่ ดูดิครับเนี่ยเลนส์ถ้าเกิดแสงดีๆเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าคมมากๆเลยนะครับดูดิ นะครับ มิติดีมากลายเลยต่างๆเนี่ย ลายผมลายของ เจ้า <coughs> เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย นั่นนะครับไชเท้ามั้งนะครับเนี่ยก็คือ นะครับเนี่ยเลย baby carrot หัวไชเท้านะฮะ นะครับก็ดูดิสีเสือทุกอย่างเนี่ยคือคมเลยแต่สำคัญเลยการถ่ายกล้องฟิล์มเนี่ยนะครับแสงสำคัญที่แสงเลยถ้าเกิดเราถ่ายตามแสงแล้วแสงดีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเนี่ยเขาขับสีออกมาได้ขนาดนี้เลยนะครับผม นะครับเห็นไหมนี่แสงยามเย็นแต่ด้วยความเป็น Color Plus เนาะมันเลยติดเหลืองเยอะไปนะครับแต่จริงๆก็คือออกมาได้สวยเลยนะครับเนี่ยพอแสงมันเริ่มน้อยนะพอแสงเริ่มน้อยกล้องฟิล์มเนี่ยเขาไม่ชอบที่แสงน้อยเพราะแสงน้อยเนี่ยมันจะเริ่มแบบว่า grain มันจะเยอะแต่บางคนชอบนะได้อีกอารมณ์หนึ่งก็ ข้อดีของ ฟิล์มเนี่ยครับผมชอบก็คือว่ามีเรื่องของอารมณ์ของภาพเข้ามาเกี่ยวเยอะแล้วก็มีความคลาสสิกของมันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยภาพเนี่ยข้างหน้าสว่างย้อนแสงมาก็มืดซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สวยนะครับนะฮะ ความคลาสสิกของฟิล์มนะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Portra นะครับ นะ Kodak Portra นะครับถ่ายที่ภูกระดึงนะครับผม เป็นสถานที่หนึ่งนะที่ต้องบอกเลยว่า ถ่ายออกมาได้สวยมากเหมือนต่างประเทศเลยนะครับผม นะฮะดูดิเนี่ยหมอกเยอะดูดิครับเนี่ยแล้วเขาเก็บแสงเก็บอะไรได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม รูปนี้สวยเลยนะครับเนี่ยเห็นแบบธรรมชาติมากๆแล้วก็แสงดีมากแสงแบบกำลังนุ่มเลยเหมาะมากๆเลยนะครับเนี่ยที่จะแบบว่ามาถ่ายแบบว่าภาพอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเราดิถ่ายออกมาได้ดีมากคนถ่ายเลือกโฟกัสภาพได้เก่งด้วยนะครับเลือกมุมเนี่ยคนถ่ายทั้งถ่ายสายต้องบอกเลยว่าคนถ่ายวาง position ดีมากแล้วก็ด้วยเลนส์ของเขาค่อนข้างคมอยู่แล้วนะครับ rangefinder ส่วนใหญ่เลนส์จะคมเกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ดูดิเนี่ยถ่ายโฟกัสมือชัดใช่ไหมด้านหลังละลายไหมครับเนี่ยเห็นไหมคือรูปนี้ถือว่าเด็ดเลยนะครับผม นะครับดูดิเห็นไหม นะครับเนี่ย ถ่ายมาได้แบบคมสวยเลยนะครับ ฮะการเก็บภาพเก็บแสงของเขาเนี่ยแล้วเขาใช้ฟิล์ม Portra ไม่ต้องพูดถึงครับ grain สวยการ เก็บแสงดีกิฟนะฮะ นะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรูปต่อไปนะครับ ก็อันนี้ให้ดู portrait อีกรูปหนึ่งนะครับผม นะฮะ ว่านะครับนี่เขาใช้ฟิล์มอะไรเอ่ยเอาเรื่องนะ ใช้ฟิล์ม Lomo 800 Hi-matic F นะครับผม นี่ให้ดูนะครับ คือต้องบอกว่า Minolta อันเนี้ยก็คือมันความนุ่มของเขาเนี่ยสีผิวอะไรต่างๆดีอยู่แล้วนะครับผมนะครับดูดิเก็บมันจะนุ่มมันจะไม่ได้ออกแบบ นั้นมาแต่โอเคด้วยฟิล์มด้วยโทนฟิล์มอ่ะมันเป็น Lomo เนาะ Lomo สีมันจะค่อนข้างแบบไม่ได้แบบธรรมชาติมากแล้วก็ไม่ได้นุ่มมากอยู่แล้วนะครับแต่ก็คือถ่ายมาได้ค่อนข้างดีเลยไหมครับ ก็คือต้องบอกว่าใครชอบสีนุ่มๆนะครับนุ่มๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่า Hi-matic เนี่ย Minolta Hi-matic เนี่ยตอบโจทย์เลยคมนุ่มวินเทจมันจะแบบสีวินเทจวินเทจหน่อยนะครับแล้วก็คม นะครับประมาณนี้เนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็นะครับ ใครนะครับ สนใจนะครับ อยากสอบถามอะไรหรือว่าอยากกำลังหากล้องฟิล์มดีสักตัวนะครับสามารถเข้ามาที่ IG นะครับผม นะฮะ IG ของทางร้านนะครับ ก็ Instagram อ้าวโหลดไม่ได้นะครับผม เน็ตไม่วิ่งหนึ่งเลยครับผมอีกทีนะครับ โอเคนะครับ Instagram ของทางร้านนะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับ Camera_addict นะครับตอนนี้ก็มีคน follow 7,700 แล้วนะครับก็อีกนิดนึงนะครับก็จะ ไปถึงหมื่นแล้วเขาตั้งเป้าหมายคืออยากให้คน follow ถึงหมื่นยังไงก็ ใครก็ ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด หรือว่าสนใจกล้องตัวไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ยินดีดูแลและพ่อค้าใจดีนะครับขอบคุณมากเลยครับ